สวัสดีค่ะ โค้ชวีณานะคะ วันนี้แม่ดอกกระหล่ำมาทำงาน <laughs> นะคะ วันนี้มีคลิปอันนึงที่อยากจะมาฝากสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในวงการโค้ชด้วยกันนะคะ คำถามก็คือตอนนี้เนี่ยเราได้เห็น หลายๆคนที่เริ่มมา ทำอาชีพเป็นวิทยากรเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชกันมากขึ้น ตอนนี้ โค้ชก็มี ข้อชวนคิดอันนึงซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในวงการเดียวกันเนาะนะคะ โค้ชเอง ก็ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ สมัยก่อนถ้าใครเคยดูโค้ชใน Facebook ก็จะเห็นว่าจากแม่บ้านจากป้าคนนึงนะคะแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ชเนี่ย มันมีการเดินทางอยู่พอสมควรสำหรับสำหรับการที่เราจะเปลี่ยนขึ้นมาเป็นใครสักคนหนึ่งซึ่ง เริ่มมีคนสนใจเรานะคะมีคนที่ให้ความสำคัญกับเราเริ่มมองเห็นเราเป็นไอดอลนะคะ คนมีโอกาส ได้รับเกียรตินะคะจากเพื่อนๆในวงการโค้ชหลายคนอย่างอาจารย์บี Beyond Training นะคะที่โค้ชเข้าไปช่วยปรับลุคให้คุณบอยวิสุทธ์นะคะแสงอรุณเลิศก็ต้องบอกว่าคุณบอยก็เป็นเพื่อนใน Stock Tomorrow แล้วก็โค้ชก็ถือว่าเป็นอาจารย์ที่มีโอกาสได้เข้าไปเรียนคลาสคุณบอยด้วยก็มีโอกาสได้เข้าไปช่วยกันนะคะปรับลุคให้ดีขึ้นจริงเขาก็มีอะไรที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ขยับขึ้นมาเราเห็นว่าในมุมของการปรับลุคนั้นเนี่ยภาพใหม่ที่เราเห็นมันมีความแตกต่างว่ามี character ที่ชัดเจนนะคะ หรืออย่างบล็อกเกอร์อย่างคุณพิมพ์นะคะที่มีคนติดตามเยอะแยะแล้วเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะก็มีโอกาสได้เข้าไปซึ่งบอกว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยมีจุดที่ดีอยู่แล้วในมุมของตัวเองนะคะโค้ชแค่เข้าไปชี้ว่าจริงๆแล้วควรจะเน้นตรงจุดไหนแล้วก็เอาจุดนั้นเป็นตัวที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขามี character เช่นเดียวกันกับคนที่ทำอาชีพโค้ชนะคะเป็นเทรนเนอร์เป็นวิทยากรหรือเป็นครูบาอาจารย์นะคะเมื่อไหร่ที่เรายืนอยู่หน้าชั้นนะคะเมื่อไหร่ที่เรา เอ่อนี่อะไรเป็นจุดสนใจแล้วกันเนาะได้รับได้รับการมองเห็นเป็น center เนี่ยการที่เราจะ พยายามทำตัวให้เป็นต้นแบบนั้นโค้ชถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทีนี้ในเรื่องของ เอ่อการที่เราจะปรับลุคนะคะสำหรับโค้ชสำหรับ วิทยากรเทรนเนอร์ทั้งหลายเนี่ยเราควรจะเริ่มยังไงนะคะ หลายคนพอขึ้นมายืนบนเวทีนะคะครั้งแรกเลยส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงการใส่สูทการใส่แจ็คเก็ตจริงๆดีไหมก็โอเคนะคะ แต่ส่วนหนึ่งของการใส่สูทใส่แจ็คเก็ตในบ้านเราเนี่ยคือความเข้าใจของคนในเรื่องนี้ยังค่อนข้างน้อยอยู่ฉะนั้นเวลาที่เราใส่สูทเนี่ยส่วนมากเราจะซื้อสูทสำเร็จใช่ไหมคะส่วนมาก ไม่ค่อยตัดกันนะส่วนใหญ่นะนี่พอซื้อสูทสำเร็จปึ้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาความไม่พอดีการเลือกสีการเลือกลายแล้วมันก็จะสะท้อนมาที่ character ของคนที่ใส่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสไตล์นะคะของแต่ละคนที่เป็นอยู่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าการที่เราจะเป็นใครสักคนเป็น somebody เนี่ยเราต้องชัดเจนในมุมของความเป็นของตัวเรานะคะ รู้ว่าจุดแข็งเราเป็นเรื่องอะไรนะคะ รู้ว่าสไตล์เราเป็นเรื่องอะไรเสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงให้สิ่งที่เราเป็นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังจะสอน สิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันมันมาผนวกเป็นเรื่องเดียวกันนะคะโค้ชให้เทคนิคนิดนึงเนาะนอกจากเรื่องของการใส่สูทใส่แจ็คเก็ตบางอย่างนะคะ แล้วก็เรื่องของการหาสไตล์แล้วเนี่ยนะคะ คนที่เป็นคนพูดนะคะควรจะต้องแต่งตัวให้ดีกว่าคนฟังอย่างน้อยหนึ่งระดับนะคะ แต่การแต่งตัวให้ดีกว่าคนฟังไม่ได้หมายความว่าเราแต่งตัวให้ดูเวอร์นะคะ ดูแบบไกลแบบสุดโต่งไม่ใช่ลักษณะแบบนั้น แต่งตัวให้ดูมากกว่าคนฟังระดับหนึ่งเพราะว่าคนฟังส่วนใหญ่เวลาเราคิดถึงเราเองก็เคยไปไปนั่งฟังสัมมนา เวลาเราเป็นผู้นั่งฟังเราไม่มีคนสนใจเราแต่งตัวอีกแบบหนึ่งเมื่อไหร่มีคนสนใจเราเราแต่งตัวแบบคนมานั่งฟังไม่ได้ค่ะนะคะแต่งตัวให้ดูดีกว่าคนฟังแต่ให้เข้าถึงง่ายอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งโค้ชมองว่าจำเป็นนะคะนั้นในเรื่องของการเลือกอย่างเช่นการเลือกสูทนะคะการเลือกแจ็คเก็ตก็ให้ดูเรื่องของรูปร่างนะคะเรื่องของสไตล์การใช้สีนะคะจำเป็นจริงๆโค้ชเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีรู้ว่าเราเราเราเหมาะกับสีอ่อนสีเข้มสีประมาณโทนไหนนะคะแล้วก็พยายามเลือกใช้สีที่เวลาที่ใส่แล้วมันเกิดออร่าสำหรับเราอย่างโค้ชส่วนมากพวกเราจะเห็นเราโค้ชใส่สีเข้มตลอดเวลาเพราะว่า energy มันเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อไหร่ที่เราโค้ชใส่อย่างสีที่แบบว่าสี drop ถึงว่าถ้าเกิดไปใส่เป็นสีอย่างเงี้ยค่ะนะคะถ้าเกิดใส่สีเนี้ยค่ะก็สวัสดีเลยนะคะใส่สีนี้ต้องปากต้องเป็นสีนี้เท่านั้นถ้าเกิดว่าสีนี้ทั้งตัวปุ๊บเนี่ยแล้วก็ปากเป็นนูดอีกวันนั้นเสียชีวิตฉับพลันนะคะคือให้เรารู้ว่า character ของเรานะคะจุดที่เป็นจุดเด่นของเราคือสีอะไรสไตล์เป็นยังไงนะคะเรื่องของการเลือกนะคะควรจะมีชุดเก่งของเราสักชุดหนึ่งนะคะไม่ว่าจะหามาด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ควรจะมีชุดเก่งที่เวลาเราขึ้นเวทีปุ๊บคน <gasps> โอ้ยเห็นคนนี้แล้วฉันแบบว่านะฉันอยากฟังเธอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเรื่องของผมนะคะเรื่องของผมทรงผมการเซ็ตผมนะคะอย่ามากระเลอะกระลังหรือแบบฟูเฟอร์นั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วคนรู้หมดว่าฉันรีบมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะผู้หญิงถึงไม่ชอบแต่งหน้าเลยก็จำเป็นต้องมีสี่อย่างด้วยกัน <laughs> นะคะหนึ่งรองพื้นแป้งฝุ่น blush on แล้วก็ลิปสติกนะคะสี่อย่างเองนะคะง่ายๆนะแล้วก็ค่อยๆปรับไปเพราะว่าขึ้นไปถึงปุ๊บหน้าแบบมันเยอะ <laughs> คิ้วเคิลไม่มีคือแบบเก่งยังไงมันก็ไม่น่าฟังอะค่ะเหมือน packaging อาหารน่ะนะให้อร่อยให้ตายนะแต่ packaging มันดูไม่น่ากินมันก็ไม่อยากกินแล้วอะนะคะนี่ก็เป็นลักษณะอีกเหมือนอีกแบบนึงเหมือนกัน เรื่องของการใช้ gesture บนเวทีนะคะสำหรับคนที่เป็นวิทยากรเขาบอกว่าสำคัญมากภาษากาย ตอนที่เราไปยืนอยู่บนเวที เรายืนอยู่หน้าชั้นอยู่หน้าห้องนะคะเขามองเราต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 าสแกนขึ้นลงไปมาไม่รู้กี่รอบนะคะงั้นระวังการใช้ภาษากาย การใช้มือการชี้หรือการผายมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ภาษากายก็จะเป็นเรื่องสำคัญ การกรอกตา การมองนะคะ หรืออะไรบางอย่างการกระแอมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบคนจะจับตาเรานะคะ คำพูดนะคะ หลายๆคนติดนะคะ หรือบางคนติดสบถก็มีนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเรื่องที่โค้ชมองว่า มันไม่ใช่พูดกับเพื่อนนะคะ มันไม่ใช่เป็นการ มันไม่ใช่เป็น conversation ที่มันเป็นลักษณะของ เอ่อคนเลเวลเดียวกันพูดพูดเหมือนกัน เราต้องพูดเหมือนกับอย่างน้อยขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วก็พูดลงมา แต่ว่าให้จับต้องได้ไม่ให้ไกลเกินไป แต่ก็ไม่ไม่ให้ดูแบบเป็นกันเองมากซะจนเขาไม่รู้สึกว่าวิชาความรู้ของเรามันมันมีความขลังอยู่ข้างในนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับ การแต่งตัวนะคะของบรรดาเพื่อนๆในอาชีพเดียวกันนะคะ ถ้าใครที่อยากจะหา character นะคะ อยากจะหาชุดเก่งของตัวเองให้ได้ก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องลงทุนค่ะ เพราะว่าการที่เราอยู่ดีขึ้นมาหยิบอะไรขึ้นมาใส่ซึ่งปึ้งปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นภาพมันเป็นแบรนด์ของเรา มันเป็นเรื่องของการจดจำนะคะของคน ต่อต่อเรานะคะงั้นไม่ว่าใครก็ตามมีชื่อเสียงแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเขาไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้โค้ชจะบอกว่ามันเป็นตัวตัดแต้มนะคะ ที่ทำให้บางทีเขาเก่งมากๆ แต่ในภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันดูไม่พร้อมนะคะ เขาก็เลยอาจจะไม่ได้ เดี๋ยวผลลัพธ์เหมือนอย่างที่เขาตั้งใจนะคะ ในแง่ของการเป็นต้นแบบนะคะโค้ชมองว่าแทนที่เราจะต้องมานั่งพูดนู่นนี่นั่นแสดงกายกรรมนู่นอะไรมากมายนะคะ ทำภาพนะคะ first impression ของคนที่เป็นวิทยากรเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์มีความสำคัญมากๆนะคะ และ first impression ใช้เวลาแค่ สาม วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ที่เขาจะฟังหรือไม่ฟังเราต่อ งั้นถ้าเกิดใน สาม วินาทีแรกมันไม่ประทับใจ มันไม่มีอะไรที่จะมาเล่าสาธยายความเก่งกาจของเราได้ใน สาม วินาทีนอกจากลุคที่มันเป็น professional เท่านั้นนะคะ งั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ในวงการเดียวกันอยากจะมา สร้าง character ปรับลุคนะคะ เพื่อให้เราได้ชุดเก่ง แล้วก็จะบอกว่าทำครั้งเดียวเราจะเห็นแนวทางของเรา แล้วต่อไปแล้วก็แค่พอเราสร้างได้เราก็แค่ทำซ้ำแล้วให้เป็นที่จดจำโค้ชเชื่อว่าภาพลักษณ์ของเรานะคะ ของวิทยากรทั้งหลายเวลาเราไปยืนขึ้นบนเวที stunning look จากการที่แบบโหคนนี้แบบ ดูดีทำไมเขาดูคือ energy พลังเหลือหลายเขาจะฟังต่อนะคะ งั้นถ้าใครที่อยากจะ สำเร็จในอาชีพนี้นะคะโค้ชบอกเลยว่าต้องหาต้องสร้างแล้วก็ทำซ้ำขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในภาพลักษณ์ที่ใช่ของแต่ละคน การสร้าง character การเป็นต้นแบบที่ดีของเพื่อนๆวิทยากรด้วยกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ